สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ เรา จะมาทำ อะไร มาลองติดตามกันดูนะครับ อันนี้คืออะไร มีใคร พอจะเดาออกบ้างครับ ตอนนี้ว่า ผมจะทำอะไร ใครอยากรู้ติดตามดูเลยนะครับ ว่าผมทำอะไรตอนนี้ ดูส่วนผสมนี้น่า น่าจะรู้กันแล้วมั้งครับว่าคืออะไร ผมก็อยากจะใช้มือนะครับ แต่ว่า มือผมมันจะ มันจะเหลือง ผมก็จะใส่ถุงมือก่อน ถ้าไม่งั้นในมือผมเหลืองแน่ เพื่อนๆพอจะเดาออกกันหรือยังครับ ว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร ว่าผมจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆชมให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน ผมว่าเริ่มจะได้ละ คลุกเคล้าเริ่มจะได้แล้วครับตอนนี้ เริ่มสวยแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่มะม่วงกวนนะครับ ไม่ใช่มะม่วงกวน ผมว่าผมว่าโอเคแล้วครับแค่นี้ น่าจะโอเคแล้วครับ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลย ขออนุญาตเช็ด เช็ดก่อนครับ เช็ดสถานที่ก่อน อันนี้ทำผมก็ จะเก็บไว้ให้ลูกเลยนะ นี่ ผ้าขาวบางปูนะครับ ผ้าขาวบาง ว่าตอนนี้เพื่อนๆน่าจะเดาออกแล้วนะครับ ผมจะประทับ รอยมือ รอยเท้า ที่ผมจะมาแนะนำก็คือว่าอยากจะให้เพื่อนๆ เก็บเก็บรอยมือรอยเท้าของ พ่อแม่เราไว้นะครับเนาะ เก็บไว้ เป็นของดีนะครับเป็นของดีแบบ หายากเราไม่ต้องไปหาแบบ รอยมือรอยเท้าพระเกจิดังๆอะไรหรอครับ อันนั้นอ่ะมันเป็นแบบพุทธพาณิชย์ครับ มันแพง เราเอาพระอรหันต์ซึ่งเป็น บิดามารดาของ ของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเก็บให้ลูกผม วิธีการทำ มือของเราประทับลงไป อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ จะเอาออก เริ่มกันเลยนะครับ มือขวา มือแรกของผม ก็จะประทับไป ผมก็จะทำแบบนี้ กดซ้ายกดขวา เพื่อนๆดูได้เลย แล้วผมก็จะยกขึ้น นะ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งข้าง ข้างไปละ นี่ อีกหนึ่งข้างนะครับข้างซ้าย โอเคละเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ปั๊ม ประทับเลย โอเคครับ ผมก็จะกดเหมือนเดิม อันนี้เป็นเทคนิคผมเองนะครับ ผมจะกดเผื่อ เผื่อบางครั้งมือเรามันไม่แนบนะครับ มือเราไม่แนบ เราก็จะกด ผมก็จะกด ผมก็จะซ้ายขวา ซ้ายขวา หมุนหน่อย ยกขึ้นมา ดูกันครับ โอ้โห เกือบสวยงามนะครับ นี่เป็นรอย รอยมือนะครับ รอยมือของเรา คลิปนี้ผมก็จะลงแบบ สั้นๆนะครับ ผมจะยังไม่ลงรอยเท้านะครับ ไว้ให้เพื่อนๆติดตามกันอีกอีกทีนึงนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะมาลง รอยเท้าให้ เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ